เข้าใจปะสำคัญไม่มากอ่ะพูดมากไม่ได้หรอกมึงคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามกูจะบอกไว้ให้
ครับพี่
เข้าใจยัง ใช่
นี่พี่มาซ้ำร้อยผมเลยเนี่ย
ไม่อันนี
ครับครับครับเหมาะกันเนี่ยเป็น้พ่อลูกกันนะครับ
อกหัก OC แล้วต้องมาอกหัก IC อีกโอ้ยเหี้ยมันหยาบไปสัตว์
โอ้ อะไรเนี่ยพี่มาซ้ำ
ไฟแดงมีมาให้หยุดอ่ะไฟเขียวมีมาให้ไปอ่ะแต่ใครบางคนแม่งเหมือนไฟเหลืองอ่ะไอ้เหี้ยทำให้เราลังเลว่าจะหยุดหรือจะไปอ่ะ
ครับ
เคยจำอะไรได้ไหม
จำพี่ได้คนเดียวก็พอแล้วค่ะตอนนี้
อืมครับผม จำได้จริงป่ะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าเป็นงูทำไงล่ะครับทีนี้
ก็ลองดูค่ะมาดูด้วยตัวเองดีกว่าค่ะว่าเป็นงูหรือไม่เป็นงู
โอเคครับ จะได้เข้าใจตรงกัน มันอยู่ไหนเนี่ย
ลองน่าจะตรง TGS หรือเปล่า
ตรงไหนครับตรงนี้เหรอครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะลองโทรหาดูก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว สักครู่ อยู่ไหนลูก
เนี่ยแลนแดงไงป้าแลนแดง
ตรงไหนตรงไหน
แลนแดงตรง เข้ามาซ้ายมืออะ เข้าทางด้านหน้านะ
ซ้ายมือหนูอยู่คนเดียวอยู่กับใคร
ใช่อยู่กับคุณหมึก
อ่ะไหนอยู่ไหนวะ รถขาวเหรอแท็กขาวเหรอ
อ่า ใกล้ๆแท็กขาวเลยป้า
โอเค
ไอตะวัน
แท็กขาวข้างหลังแล้วครับ โอเค เฮ้ยขอบคุณสำหรับขอบคุณสำหรับ sub ครับขอบคุณสำหรับ sub ครับเนี่ยทางซ้ายครับทางซ้าย ทางใกล้ๆแท็กขาว ต้อง
ไหน
ยากจังเลยเนาะไอ้เหี้ยแค่หาลูกเนี่ย
ป้าทางนี้นี้นี้ทางนี้ทางนี้
ว่าอยู่กับใครอะ
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กับใครอ้าวไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วไงเขาทิ้งมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โหนะ เป็นไงอะคุณ
ไม่ป้าแบบเป็นเพื่อนก็คุยกันได้
อ๋อคุยกันแบบเพื่อนน่ะเหรอ
โอ้โหโดนซ้ำอีก โอ้
คำกับเพื่อนคำกับเพื่อน อันนี้อกหัก
ครับครับครับเหมาะกันเนี่ยเป็นพ่อลูกกันนะครับ
OC แล้วต้องมาอกหัก IC อีกโอ้ยเหี้ยมันหยาบไปสัตว์
โอ้ อะไรเนี่ยพี่มึงโทรมารู้ความไหมเนี่ยน้อง โอเคว่าละโอเคน้อง
ป้าไม่อยู่นี่แล้วเหรอแล้วดูใส่สูทดิ
สวยป่ะสวยป่ะสวยป่ะ
สวยจัด
สวยป่ะสวยป่ะ
แต่สวยไม่เท่าสูทแดงเท่าไหร่
สุดแดงสวยกว่าเหรอแล้วนี่ใครมาหลบอยู่เนี่ย
อืม
แต่ความรักแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับไฟแดงอะ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ยืนแซงอะ
อืม
ความรักอาจจะไม่มีการทะแยงเป็นรูปตัว X ก็ได้
เฮี้ยอะไรของมึงวะเฮี้ยว่าว
ถึงคำคมอาจจะไม่คม แต่การเดินจงกรมมันเป็นเรื่องที่แปลก
ใช่ ไอ้เหี้ยไอ้หมึก
ครับ
พูดคำคมจนหมดคลังอ่ะแต่เสียดายจังเธอหมดใจอ่ะเย้
โอ้โห
คมทุกคำเจ้าพ่อคำคมของจริง คนที่รู้นะเกี่ยวกับ
พี่เปากลับก่อนครับพี่กลับก่อนครับ
ไอ้หมึก
คำคมนะต้องเดิน
กูจะบอกไว้นะเว้ย
ครับครับครับพี่
ออกด้วย
ไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะเจ็บการถูกลืมคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรครับพี่
คือการที่ไม่เคยถูกจำอ่ะน้อง
เดินอีกแล้ว ยังจำไม่ได้ในแค่ในไม่ค่อยดีคุณอาจที่เราจะอยู่ไม่คิดจะชื่อเป็นคนไม่ด
แต่ว่าจำ
เป็นได้แค่
ี
อ่ะพอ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 
ชู้อ่ะ เป็นได้แค่ชู้อ่ะอย่ารู้เยอะ เข้าใจป่ะ สำคัญไม่มากอ่ะพูดมากไม่ได้หรอกมึงคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามกูจะบอกไว้ให้
ครับพี่
เข้าใจยัง
เจ็บ
ใช่
นี่พี่มาซ้ำร้อยผมเลยนะเนี่ย
เจ็บแล้วยังอยู่
ไม่ได้ซ้ำครับ
อันนี้ป้าซ้ำหนูปะเนี่ย
โต๊ะเดิมยัง
ไม่ได้ซ้ำครับ
อยู่
ไม่ใช่แม่นาค
เขาบอกว่าคน
ซ้ำ
ไม่ใช่แม่
ที่
ซ้ำ
นาคอ่ะ
ใช่ไม่ต้อง
อะไรคุณนะ
ไม่ใช่
พยายาม
โอ้แม่งเอาทีเอายาวด้วยทีนี้
ไม่ใช่แม่นาคโอ้ยสัตว์
เอาทีเอายาวด้วย โอ้เต็มจอแล้ว
เออมาเต็มจอหมดแล้วเนี่ยโหใบแดงเยอะจังวะ
สมรู้ร่วมคิดใช้ช่องโหว่ประเทศ โอ้โหชื่อคนสุดท้ายนี่กูคุ้นมาก SMD ด้วยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยบ้านไอ้หมึกก็อยู่ถนนใหญ่นะเว้ยไอ้เหี้ยทำไมสปริงเขามองไปทางผ่านไว้สัตว์
ครับ
ว้าย
เดี๋ยวคุณพ่อคุณพูดมาทุกอย่างแล้ว
วู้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  เอาละ
อ้าว
อ้าวจะไปคิดไปเองได้ไงในเมื่อมันก็เห็นกันอยู่
พี่เปาก่อนครับพี่เปาพี่เปากลับก่อนครับพี่
เออกูคิดอยู่มึงพูดเลยมึงพูดเลย
เอาละเอาละเอาละ
ป้า
โอ้โหกูว่าคำคมยาวเลยมั้งนั่น
ป้า
ฮะ
ดูทรงนิ่งเลย
ว่าไงว่าไงว่าไง
จริงๆแล้วอ่ะ
ว่าไงครับ
หนูหนูชอบเขาอ่ะ
เออ แล้วไงต่อ
แบงค์โอคืออะไรวะ
แต่ว่าเขาไม่อยากมีหนูแล้วอ่ะ
ดาจิม
ดาจิม
ฮัลโหล
โอ้โหเริ่มโดนกันแล้วทีนี้
ดาจิมเขาเป็นแรปเปอร์ไม่ใช่หรอเขามาเล่นด้วยหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
ไอรีวายมึงไปสอนอเลยเพื่อน
คนละดาจิมหรือเปล่าพี่
จับโจรได้ที่โดนปล้น
เชี่ยแดงเยอะแดงโคตรเยอะอ่ะ
เฮ้ยไม่มีเล่าก็มีเท่าที่ให้มึงไปแหละ
แบงค์โอคืออะไรพี่
โอเค
แบงค์โอก็คือแบงค์อ่ะที่เคยอยู่โอเวอร์อ่ะเขาย้ายมาที่นี่ไงเลยโดนเลยเออแบงค์โออ่ะใช่ใช่
อ๋อ โอ้โหออกจากโอเวอร์มาแล้วมาอยู่ตรงนี้ด้วย ยาก
แล้วดาจิมเพิ่งเข้ามาไม่ใช่เหรอเพิ่งเข้ามาไม่นานเอง
ใช่คือก็พี่ก็เตือนแล้วว่าเนี่ยถ้าไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ไอ้นี่ไงก็ให้ร้องเพลงต่อไปไม่ใช่ว่าเออมานั่งเล่นเกมแล้วมันใช้ช่องโหว่แล้วมันผิดพลาดโดนใบแดงมันไม่คุ้มเห็นปะล่ะ
สุดท้ายแล้วถ้าเรานั่งร้องเพลงต่อไป แล้วหัวใจเมื่อไหร่จะกลับมาครับ
ไอ้เหี้ยก็คิดว่าตลอดว่าเธออยู่ในใจอ่ะที่เหี้ยที่แท้เธออยู่แค่ในเพลงอ่ะ
อ่ะเดินมาพร้อมกัน
โห
เดินมาพร้อมกันพี่
อืม
อ่ะอะไรนี่พี่เอานี้เอานี้นี่ความรักเหมือนไฟแดงอ่ะของพี่อ่ะพี่เปาความรักเหมือนไฟแดงมา
อะไรนะ
3 4 action
อะไรนะ
ไอความรักที่มันเหมือนไฟแดงคือหยุดอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
อ่ะนะ3 4 action มึกเก็บโทรศัพท์มึก
ไฟแดงมีมาให้หยุดอ่ะไฟเขียวมีมาให้ไปอ่ะแต่ใครบางคนแม่งเหมือนไฟเหลืองอ่ะไอ้เหี้ยทำให้เราลังเลว่าจะหยุดหรือจะไปอ่ะ
ครับ ก็คงเป็นคนนี้แหละครับ
เป็นไงเป็นไง
ยังจำไม่ได้เราทำไมเคยดีคนอาจที่อยู่มันอาจไม่คิดเพราะมันเป็นคนไม่ดี
เอ้ยเดินไม่ได้วะ
วันนี้ผมจะพิสูจน์ให้รู้ว่า
ทำไมเดินไม่ได้วะ น้องเดินไม่ได้
ติดกำแพงพี่
อ๋อโอเคโทษที
ดีนะผมล้างไว้อยู่
โอเคฮะ
ถ้าไม่ล้างนี่มียาว
ใช่ครับโทษทีครับ
ผมก็เหมือนคุณนะครับ แต่เสียดายที่คุณไม่เหมือนผม อีกทีหนึ่งพี่เปา
อะไรนะ มึงพูดเหี้ยอะไรไม่น่าเดินเลยสัตว์
มันอาจจะเป็นคำคมที่บางทีมันอาจจะไม่คมไงพี่แต่สุดท้ายแล้วเราก็อยากจะพูดความคมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องคมเพราะว่าคำคมก็เหมือนความรัก แต่ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยจมปัก แล้วเมื่อไหร่รักมันจะเกิด ชีวิตจะพักคิดถึงคิดแคท แต่ถ้าเกิดเธอสแนป นั่นแหละครับ คือความรัก ความรัก มันก็เหมือน แอร์ครับ ถ้าเธอไม่แคร์ เธอก็เดินจากไป
ไม่รู้ว่าคุณ
ต้นไม้ก็เหมือนชีวิต ถ้าเธอคิดผิด
คุณจะไปจริงๆเหรอ
ต้นไม้ก็ตาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาฟังตรงนี้กันดีกว่า
ผมก็ไม่ได้อยากไปหรอกเออผมก็ชอบคุณเหมือนกันแหละแต่
โอ้แล้ว
มันทำไงได้อะ
แล้วคุณจะไปจริงๆเหรอ
ไม่ไปได้ไหม
ผมก็ไม่ได้อยากไปไม่อยากไปผมก็คอยดูคุณอยู่ตลอดแหละ
เดี๋ยวเป็น background ให้แล้วกันเนาะ
ดูในไหนอ่ะ
ในทวิตครับ
เอ้ยไอ้หมึกมึงรู้ป่าววานไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ครับไม่ผมหมายถึง ในเมืองในเมือง เอาอีกแล้วพี่ครับ
ไม่มึงรู้ป่าวว่าหมึก
หมึกได้ยินป่ะหมึก shouting หน่อยหมึก
ว่าวานไม่ใช่ปลา
ครับรู้ครับพี่
เออก็เหมือนคนที่มึงคุยแหละเขาไม่ใช่แฟนมึงอะ
หมึกได้ยินป่ะ หมึก shouting หน่อยหมึก
กู shouting แล้วแต่มึงไม่ได้ยินไอ้ควาย
โอเค ประมาณนี้ละ อ่ะพูดไปเลยนะพูดไปเดี๋ยวคอเสียงให้
หมายถึงว่าทวิตผมก็หมายถึงเนี่ยทวิตในเมืองเนี่ยผมเห็นคุณรับเกาะรับอะไรอยู่400-500ตัวอะไรเงี้ยใช่ครับ
อือฮึ
สปริง shouting นะครับ พี่เปา shouting ด้วยพี่มันจะได้ยิน
มึงก็มานอนตรงนี้สิเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเสียงมันรอสายไงเสียงมันรอสายมันฟังไกลๆไงมันได้ยินชัดดี
เออ
อืม
ไอ้ยกูมีคาถากูมีคาถาให้มึงนะเว้ยหมึก
ฟ้า
ครับ
เออนะโมตัสสะ
คาถาอะไรพี่ ครับ
นะโมตัสสะตัดใจเถอะนะเขาไม่ได้รักมึงอ่ะอืม
นะโมตัส
โอ้
อู้คำคมไร้สาระนี่ฟังกูดิ
อ่ะ
ถึงเธอแลจะไม่มีใครแลดูเนี่ยแต่มึงรู้ไหมว่า I have CPU เนี่ยมีข้างเธอ
<laughs>
ยังจำไม่ชื่อในแม่เนี่ยไม่ค่อยดีสุสโกลิมาในมัสกาลิฮูก็มีสกาลิโมสกาลิกัสกาลิฮาเลกู
อย่าหลอกข้างหูเนี่ย
ลิกูลิซูลิกูลิมัสกาลิฮาเกนา ยังไงก็ยังรอการ gift sub จากทาง I have CPU เสมอนะครับถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ใช่รุ่นใหญ่แต่หัวใจของผม ก็ไม่แพ้ใครในโลกนี้ ฝากไว้คิด
มึง stream อยู่ปะ
สตรีมพี่เอาแล้วถามอย่างนี้
บล็อก
มาโอ้โห
แบน บล็อก
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย มากูไหวมารอเลยมา ธัมเมปุตตังพุทธังสรณังกัจฉามิธัมเมปุตตังพุทธังสรณังกัจฉามิมา เอาแล้วเอาแล้วเป่าแดงเดือด
อืม
ขอบคุณครับอุ้ย50 sub พี่เฮีย อุ้ยขอบคุณครับพี่
อ้าว
ขอบคุณครับพี่เปาขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไงดีอะคุณ
ก็แค่อยากรู้ว่าคุณจะไปจริงๆใช่ไหม
ไม่แล้วที่ผ่านมาคุณรู้สึกยังไงบ้างอะที่ไม่แล้วที่ผ่านมาคุณรู้สึกยังไงบ้างอะที่
ก็แค่อยากรู้ว่าคุณจะไปจริงๆใช่ไหม
หัวโล้นปะ
ไม่มีผมแล้วอะเราเล่นครับ หัวโล้นปะ
หืม
เราเล่นครับเราเล่นครับเราเล่น
อันนี้คุณอยากติดตลกเหรอ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
มันก็คิดถึงคุณอะ ไม่รู้จะพูด
50 gift sub เดือดเดือดเว้ยเฮ้ยวู้ฮู้
แบบไหนอะ
ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกัน แต่เรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะคุณก็อย่างที่คุณบอกเขาแหละ
พอคุณรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณก็ จะถอยเลยเหรอ
ขอบคุณครับพี่เปาขอบคุณมากครับพี่
เออ
มันไม่ใช่มันหลายๆอย่างอะผมทำผิดต่อคุณได้ไง
ดีใจละดีใจละวันนี้มาละ
ถูกไหมล่ะผมก็พูดให้คุณฟังหมดแล้วว่าเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย ไหนจะมีไอ้หลังที่มาตามจีบคุณอีก
เขาไม่ได้จีบเขายังถามอยู่เลยว่า
ดูผมฟังไม่ออกครับ
เขายังถามอยู่เลยว่าแบบ
ไอ้หลังจีบไอ้หลังจีบ
เขายังถามอยู่เลยว่า
ไอ้หลังมันจีบคุณ
boyfriend คุณทำไมไปไหน
มันจีบมันจีบ
คุณก็บอกคุณไม่มีเนี่ย ผมฟังออกแต่แค่ yes no แค่นั้นละ
ก็ตอนนั้น
เหลือผมก็ฟังไม่ออกแล้วครับ
ก็ตอนนั้นคุณเป็นคนพูดกับเราเองนี่ว่าคุณจะไปกับเราอะแล้วให้เราพูดยังไงอะ แล้วคุณเคยรู้ป่ะตอนที่เขาถามแล้วก็บอกว่าหวานใจเป็นคนให้อะคุณเคยรู้อันนี้ป่ะล่ะ
ไม่รู้ครับเพราะว่าผมฟังไม่ออกผมขอโทษด้วยเรื่องนี้ เขาพูดไทยได้เมื่อไหร่ผมน่าจะฟังออกอยู่ครับ
คำคมเริ่มต้นก็ไออ่ะ
แล้วคุณจะสนใจคนอื่นมากกว่าเหรอ
ลงท้ายก็ยู แต่ถ้าเกิดว่า miss you คือการคิดถึงคุณ
สนใจคนอื่นมากกว่าเหรอ ก็ไม่ครับก็ไม่ วันนี้คุณเป็นอะไรนะ <laughs> คุณไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะ
เอามึงอย่าหลุดดิ
เราจะให้เป็นปกติได้ไงในเมื่อ เรามันไม่เหมือนเดิมอะ
ก็ใช่ไงผมก็ตามดูคุณอยู่ผมไม่ได้ หายไปเลยนี่ถูกไหม
อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอ่ะ ใช่
ครับ
เออเขาก็ดี
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้อยากให้อยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆอะ
เนี่ย แบบเป็นห่วงเป็นใยไปอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ คิดอะไรก็ได้อย่าคิดไปเองอ่ะอืม
ครับ ใช่ครับ
ใช่ ไม่ลูกพี่ก็ใช้ได้อยู่แล้วเขาเป็นคนที่คิดอะไรดีหมดแหละเขาไม่เคยคิดร้ายแล้วเขาก็ไม่เคยคิดรักมึงด้วย เดี๋ยวกูคิดก่อนเดี๋ยวกูคิดก่อน
โอ๊ยเป็นอะไรกันจะได้คุยไหมวันเนี้ยมันจะรู้เรื่องไหมอีกคนนึงก็เดินคำคมอยู่นั่นน่ะอีกคนนึงก็บ่นไม่หยุดอีกคนนึงก็ไม่ฟังสักที
เดี๋ยว เดี๋ยวกู เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูคิดก่อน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 เอาแบบเจ็บๆอ่ะ
พอยัง พอใจกันยัง
ครับถึงมันจะเป็นแค่คำคมแต่มัน ก็เจ็บทุกคำนะครับ
ใช่ครับ
พี่เปาเขาก็พูดแต่เรื่องจริงออกมาฮะแหละ
อืม แต่ไอ้น้องนั่นที่มันตัดช็อตให้พี่อ่ะมันสุดมากเลยมันเจ็บมากมันทำ
เออช็อตที่มึง
แล้ว
background มันทำ
อ้วกอะนะ
คุณรู้ได้ไงว่ามันเป็นคำ
อะไรมา ฮะ
พูดที่จริงทุกคำอะ ถ้าเราแล้วเราไม่เคยรักคุณเลยเหรอ คุณคิดว่าเราไม่เคยรักคุณเคยเหรอ
อ้าวเว้ย
ไอ้เหี้ยก็สปริงไม่ใช่แม่นาคไง ก็เลย
ทำไมอ่ะ
ก็เลยคิดถึงพี่มากไม่ได้เข้าใจยังไอ้สัตว์
อ่ะเดินไปเดินไปเดินไป รักฉันยังอยู่แต่ไม่รู้เธอต้องการไหมอ่ะพอครับกลับมากลับมากลับมา เดี๋ยวพี่ต่อเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมหาเพลงให้
ส่วนตัวผมก็รู้สึกดีกับคุณมาตลอดอะ
แล้วคุณไปทำไมอะ คุณทำเพื่ออะไร
พี่เปาจะร้องไห้ละ
ก็ตอนที่เราคุยกันมัน คือตัวผมมันแย่ไง ผมไม่ได้คุยกับคุณแค่คุณคนเดียวอะ
ส่วนหัว
อ่ะคำคม
ส่วนตัว ส่วนเกิน
โอเดเพื่อนเอ่ยเออดังเอ่ยบ้านบ้านมีตาลัดทุกเปรักยิ่งโตจะไปไหลเก่ามาเส รักแค่มีเสียงเพลงบ้านนา ดวนเฮฮาเฮฮาสุขสันต์อ่ะพอกลับมาพัด มันก็รู้เรื่องกับกูนั่นน่ะ ไอ้ซิลิโน่อะ
ที่หมึก
ก็สปริง
นั่นแหละผมว่าคุณก็น่าจะรู้
สปริงไม่อยากให้คุณไปอ่ะ
แต่ผมยังไม่จัดการตัวเองเลยนะคุณ
คิดไปพี่คิดไปอ่ะคิดออกละคิดออกละคิดออกละ
คุณจะเข้ามาแล้วคุณจะเสียใจทำไมอ่ะ
เราเราขอได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่
แก
ไม่ไปได้ไหม
ล้งโง่เพื่อเห็นความรักส่วนมึงแกล้งรักเพื่อเห็นเขาโง่ไอ้เหี้ย
โอ้ย อย่าไปสนอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียส
คุณเป็นไร
ร้องไห้แล้วทีนี้
คุณ
เอาร้องไห้เลยเหรอ
อ่ะมาอีกแล้วคำคม
เรา เราไม่ไปได้ไหมอ่ะ
อ้าวเลย
อย่างนี้แหละเบิกเอ้ย น้ำเข้าตาเจ็บที่ตาแต่ทำไมน้ำออกตา
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วรีไว
ครับ
เจ็บที่ใจวะงงเหมือนกัน มึงรู้ปะน้ำตาอยู่เล็กๆอ่ะ แทนความรู้สึกเป็นล้านๆเลยนะเว้ย
ครับพี่
เอาแล้วไอ้เคียนนั่นก็ร้องอีกกู ทีนี้ น้ำตาแม่นาค กับน้ำตาเทวดา ถึงเวลาที่มันต้องมาเจอกันแล้วสินะ
บางอย่างอ่ะน้ำตาแม่งกำลังน้ำตามันก็คือสิ่งที่แบบอธิบายในสิ่งที่ หัวใจแม่งพูดมาไม่ได้อะน้อง
ปากกาด้วยพี่เปาปากกาด้วยปากกาต้องหมุนปากกาด้วยนะเดี๋ยวคิดไม่ออก นะดูก็รู้ว่าผมรักพี่จริงไหมแค่นั้นเองหมุนปากกาด้วย
คุณไม่เอาไม่เป็นแบบนี้ดิ
เอาแล้ว
คุณ
เราจะให้เราทำยังไงอ่ะก็คุณบอกว่าคุณจะไปอ่ะ ก็เราบอกว่าเราไม่อยากให้คุณไปอ่ะ
น้ำตาจระเข้
เขี้ยวหอมเป็นเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยว่าวนี้ตึงจริงไอ้สัตว์กูยังไม่พูดเลยเหี้ยนี่
โทษพี่โทษ
ไม่เอาไม่เอาไม่ เป็นแบบนี้ดิ
มันมีคนหลุด
มันทำยังไงอะคุณจะเข้ามาในชีวิตผมเพื่อแล้วคุณจะเจ็บกว่าเดิมหรือเปล่าคุณก็รู้ว่าผมไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวอะ มันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองผมยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองเลย
แล้วตอนที่เราขอแบบเราขอไปเคลียร์ตัวเองใช่ไหม แล้วคุณก็เดินกลับมาอีกแบบกลับมาได้ไหมผมไม่ชอบเลยที่คุณปฏิเสธเราคิดว่าตอนนั้นเราเสียใจบ้างไหมอ่ะ
รีไวถ่ายกูลงทวิตหน่อยดิ
ที่เราได้ฟังอะไรจากคุณมาแล้วเราก็ยังอยู่ต่อ แต่ตอนนี้เราขอให้คุณไม่ไปอ่ะ ก็เราไม่อยากให้คุณไปอ่ะ
รูปสวยนะเพื่อนแต่กูว่าต้องมุม
ผมว่า
มึงต้องให้มันกล้องกูอยู่ตรงกลางอยู่หน่อยอะกาก้า
มันยังไม่ถูกต้องอ่ะคุณ
แต่โอเคละภาพรวม แต่ขอเท่นขอเท่นนะ
คืออย่างนี้ครับพี่เปาคือ คือตอนที่ผมเข้าไปจีบสปริงอ่ะ คือผมคุยกับคนอื่นๆอยู่ด้วยอ่ะผมก็เลยแบบ ออกมาเคลียร์ตัวเองอ่ะพี่ ก็ถ้าจะคุยกับใครอีกรอบก็อยากจะมีแค่คนเดียวแล้วอ่ะ แต่คือ ผมก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจลูกสาวพี่นะแต่แบบว่า ผมก็ไม่อยากเห็นเขาเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่นเหมือนกันนะที่แบบว่า
มึงเอาช็อตนี้เอาให้มันเห็นทั้งตัว เห็นหมดเลย เอาไหมเอาไหม
ไม่นั่นแหละพี่ผมคิดว่าพี่น่าจะเข้าใจผมก็เลยแบบ ทีแรกผมชอบเขามากจริงๆตอนที่เขาเลือกที่จะเป็นเพื่อนกับผมแล้วอะผมก็ ไปง้อให้เขากลับมาแต่ผมก็มองว่ามันไม่ถูกต้องอะ
อืมเข้าใจ
ใช่ครับ
แล้วมึงก็ทำลูกพี่เสียใจ
ใครรับผิดชอบที่นี่
แต่พี่ไม่ได้โกรธนะเพราะว่าอันนี้พี่เข้าใจทั้งสองฝ่ายไม่เป็นไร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 
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เคลียร์กันคุยกันเนี่ยเคลียร์กันเลย ไอ้เหี้ยลูกกูดีไม่พอเลยมึงไม่พอสักทีวะไอ้สัตว์
เมื่อก่อนเราไม่เคยจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรมันคือใจความผูกพัน
หนูคงได้ไม่พอหรอป๊า
คุณดีครับคุณดีคุณดีมากๆเลยจริง
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็อย่างที่มึงก็อย่างที่พี่บอกแหละ รู้จักพอก่อนอะแล้วค่อยรู้จักกัน
พี่เปาถ้าพี่เปาจะเดินออกบอกนะเราหาเพลงให้
ๆตั้งแต่ผมรู้จักเขาผมก็พอแล้วครับพี่เปา เพราะว่าเขาคือคนสุดท้ายที่เข้ามา แล้วผมก็รู้สึกผิดว่าเขาแบบต้อง เวลาเห็นผมเขาเวลาเขาเห็นผมไปกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยอะไรเงี้ย เวลามีเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาบอกเขาเพราะว่าผมกับเขายืนแลนเดียวกันไง
แบบอารมณ์แบบ อารมณ์แบบคนแรกคนแรกของทุกวันคนสุดท้ายของทุกคืนแล้วเป็นคนเดียวตลอดกาลหรือเปล่าครับอารมณ์ประมาณนั้นปะ
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
พี่วายมีคำคมไหม
คือเขามาทำให้หนูชอบเองอะป๊า
อ่าฮะ
แล้วหนูก็ชอบเขาจริงๆนั่นแหละแต่ตอนแรกหนูก็ปฏิเสธเพราะว่าหนูแบบ
เออ
หนูรู้ว่าหนูควรทำอะไรอะ
อ่าฮะ
แต่พอยิ่งเขาแบบมาขอให้กลับมาได้ไหมมันทั้งดีใจแล้วมันก็เสียใจอะมันเสียใจที่
ได้
มันดีใจที่เขาแบบอยากให้เรากลับไปนะแต่มันเสียใจที่ แล้วทำไมเขาเลือกไม่ได้สักทีวะ
ใช่
พี่เปามีข้าวไหมครับพี่
แล้วจะมาขอให้เรากลับไปทำไม
อืมไอ้เหี้ยอีกคนก็รักหมดใจอ่ะอีกคนนึงก็ใจหมดรักไอ้สัตว์
พี่เปาผมขอข้าวจานหนึ่งครับพี่
ยังไม่ได้หมดครับพี่
948ครับพี่เปา ขอบคุณครับพี่
คุณก็ยังเป็นคนเดิมแหละที่ผมอยู่ด้วยแล้วผมแบบมีความสุขมากๆอ่ะ
แต่ตอนนี้คุณไม่ได้อยากอยู่ด้วยแล้วไง
แต่ ผมก็ไม่ได้อยู่กับใครเลยเหมือนกัน
พี่เปาสวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมก็กลับมาอยู่กับแก๊งผมเนี่ยแหละ เวลาคุณมีแรงคุณก็น่าจะเห็นยืนตรงนี้ตลอด ออกไปข้างนอกก็ไปงัดร้านไปจกแคปไอดอป
อย่างที่ อย่างที่สปริงถามผมตอนแรกอะที่อยู่เรบาล่างอะที่เราอยู่ด้วยกันอะ
มึงลิ้นไปแล้ว
ว่า เออนั่นแหละว่าหมึกมีใครบ้าง ผมก็บอกไปแล้วว่าหมึกอะ มีแต่แก๊ง มันเหนื่อย แค่แก๊งทุกวันนี้มันก็เหนื่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดไม่จริง หมึกอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะแต่ลองถามสปริงดูก็ได้ว่าสปริงถามผมอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อุ้ย คุณรอผมเหรอ
ใช่
โห เอาดี
ถ้า quest ธุระเสร็จแล้ว